หลังจากที่บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ได้เปิดตัวเจ้า All New Yamaha Aerox ซึ่งเป็นซุปเปอร์สปอร์ตออโตเมติกที่สุดแห่งซุปเปอร์สปอร์ต และในวันนี้เราได้มีโอกาสมาสัมผัสเจ้า All New Yamaha Aerox รุ่นใหม่ล่าสุด เพื่อพิสูจน์สมรรถนะจริงบนถนน ว่าความแรงและความสปอร์ตในแบบฉบับในยามาฮ่านั้นเร้าใจขนาดไหนเราไปชมกันครับ
เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Aerox รุ่นใหม่นี้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เส้นสายตัวรถคมเข้มขึ้นทุกมุม ตั้งแต่แฟริ่งด้านหน้าไปจนถึงท้าย ไฟหน้า แอล อี ดี คู่ใหม่ที่ออกแบบให้เฉียบดุดัน พร้อมไฟ Daytime Running Light ด้านท้ายก็ออกแบบให้เพียวขึ้น ไฟท้าย แอล อี ดี ทรงใหม่ให้มิติความสปอร์ต และที่สำคัญ Aerox ยังคงเอกลักษณ์ของสไตล์ racing ที่ดูปุ๊บก็รู้เลยว่านี่คือ Aerox หัวใจสำคัญของเจ้า Aerox คันนี้ คือเครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี พร้อมระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ระบายความร้อนด้วยน้ำ เทคโนโลยีเดียวกับรถสปอร์ต ที่ช่วยให้แรงบิดมาไว ตั้งแต่รอบต้นและต่อเนื่องในรอบปลาย อีกจุดเด่นที่ต้องพูดถึงคือช่วงล่าง ด้านหลังมาพร้อมโช้คซับแท้งคู่ เพิ่มความหนึบและแรงซับแรงได้ดี เข้าโค้งมั่นใจ ขี่บนถนนขรุขระก็ยังนิ่ง ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสขนาดใหญ่พร้อม เอ บี เอส ส่วนยางก็ใช้ขนาดใหญ่ขึ้นเกาะถนนดีขึ้นชัดเจน มาดูฝั่งเทคโนโลยีกันบ้าง Aerox รุ่นใหม่จัดเต็มด้วยเรือนไมล์ Full Digital ขนาดใหญ่ อ่านง่าย มีฟังก์ชันครบ แถมยังเชื่อมต่อกับแอป Y-Connect ได้อีกด้วย ระบบ Smart Key ก็มีมาให้ ไม่ต้องเสียบกุญแจ แค่พกรีโมทไว้ ก็สามารถสตาร์ทรถหรือเปิดเบาะได้ง่าย ใต้เบาะมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบาย ด้านหน้ามีช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ ส่วนถังน้ำมันขนาด ห้าจุดห้า ลิตร และตำแหน่งถังอยู่ด้านหน้า เติมสะดวกไม่ต้องเปิดเบาะทุกครั้ง
ครับ วันนี้ที่เราได้ลองหวดเต็มๆกับเจ้า All New Yamaha Aerox ต้องบอกเลยว่าเป็น automatic ที่ครบเครื่องที่สุดในคลาสนี้ ดีไซน์เท่ สมรรถนะจัด เทคโนโลยีพร้อมครบครัน ฟังก์ชันใช้งานจริง ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับการที่เป็นรถ automatic ที่มี character แรงคล่องสปอร์ต และแตกต่าง ถ้าคุณชอบความเร็ว ชอบดีไซน์ และอยากได้รถที่มีความแรงและความคุ้มค่า All New Yamaha Aerox คันนี้คือคำตอบครับ